สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแซมพามาดูรถ โตโยต้า Altis ไมล์น้อยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ราวๆ ห้าหมื่น นะครับ แซมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่แซมคัดมาแต่คันที่ไมล์น้อยๆนะครับ นี่พามาดูในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่ขยับนะครับ อ่า เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับ สติกเกอร์นะครับ ยังอยู่ เดี๋ยวแซมซูมก่อน อ่า นี่นะครับ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรอยปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับผม น็อตคานหน้านะครับ ไม่ขยับนะครับ แผงหม้อน้ำเดิมๆอยู่นะครับผมนี่นะครับผมนี่ไม่ขยับนะครับ รูตรงนี้กลมๆคมๆนะครับผม รถสวยครับคันนี้ลูกค้าดูทะเบียนเลยครับ สี่สี่หนึ่งเก้า นะครับแซมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ราวๆ ห้าหมื่น นะครับผม ภายนงภายในก็ยังสะอาดอยู่นะครับ นี่นะครับผม มาดูยางกันหน่อยนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปลายปีสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม นะครับ เปิดรถคันนี้แบตหมดนะครับผมแซมเลยไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับ แต่ว่าไมล์น้อยครับแซมรับรองอยู่ราวๆเอ่อ สี่หมื่นปลายๆถึงห้าหมื่นนะครับ นี่นะครับผม สวยงามครับคันนี้ทะเบียน สี่สี่หนึ่งเก้า นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะครับผม โอเค เดี๋ยวแซมพาไปดูคันต่อไปนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ